เอาละครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับตอนนี้นะครับเรากลับมาในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็ไม่ได้ Lucky Block กันนะครับวันนี้เรามาเล่น อะไร
Lucky Block Drop ครับ
Lucky Block Drop อะไรล่ะวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น
เอาไม่ใช่
Random Block Drop นั่นเองซึ่งถามว่า Random Block Drop เนี่ยมันคืออะไรมันก็คือแบบว่าที่เราไปขุดอะไรก็คือแบบเราจะได้แบบเป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งจริงๆอ่ะผมเคยเล่นอันนี้ไปแล้วรอบหนึ่งที่ผมเล่นเอาชีวิตรอดกับไข่นะครับแต่ว่าอันนี้มันจะพิเศษหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเราขุดอะไรเนี่ยคือมันจะ drop แบบเป็นไงดีล่ะ10 เท่า 100 เท่าเลยอะไม่ใช่อันนี้สิเขาก็บอกอยู่ว่าเป็นบล็อกเฮ้ยก็คือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นบล็อก
ไม่เห็น drop อะไรเลย ไม่เห็น drop นี่ ก็บล็อกนี่ก็บล็อก
นี่มันไม่ใช่บล็อกโอ้โหโอเคก็เอาเป็นว่าแบบว่าเอ้ยอย่าเพิ่งเสียอธิบายก่อนก็คือแบบว่ามันจะ
มาลองดู
drop เยอะมากๆเลยนะโอเคงั้นเดี๋ยวก็มาเล่นกันเลยดีกว่าซึ่งวันนี้เนี่ยผมขอแค่บ้านก็พอนะครับจบเลยโอเคอ่ะขุดเดี๋ยวดูนะอ้าวทำไมได้ไม้อ่ะอ๋อ
ไหนดูสิ เฮ้ย
ผมลืมพิมพ์ reload กูก็ว่าทำไมมันไม่ drop โอเคอ่ะกูพิมพ์ reload แล้วอ่ะขุดใหม่โอเคอ่ะนี่เป็นไง
โอ้ อ๋อ
บอกเลยว่ามันจะ drop เยอะมากๆ
ผมก็ว่าอยู่ดิโอ้นึกว่าจะเจ๊งแต่แล้ว
โอเคงั้นเราก็มาเล่นกันเลยดีกว่ามาเอาถ้าเราขุดอันนี้แล้วเราวางนี้แล้วขุดอีกรอบมึงล่ะ โอ้โห ลากไม้สีเลือด
คุณคุณอย่างเลย
แล้วมึงจะขุดให้มันแหลกทำเพอะไรอย่าขุดโอ้ยเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือมันจะ
คุณ
drop เยอะมากๆเลยเว้ยเป็นไง
คุณเนี่ยทำไมคุณเนี่ยการกดอะไรชุบอะไรพวกนี้วะ
โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะโอเคมาเราก็หาของไปเรื่อยนะครับโอเคหุยบอย
แล้วไม้หาไง
ขุดดินได้แร่ netherite หู
ว้าว ว้าว
เออว่ะแล้วจะหาไม้ไงวะชิบหายแล้วอ้าวก็ไม้ที่มึงขุดเมื่อกี้อ่ะ
สี่อันเอง
ก็เอามึงจะ drop ให้กูทำไมมึงไม่ craft โต๊ะ craft ล่ะ
เอาตัวคราฟมาแล้วทำอะไรได้
แต่ประเด็นก็มึงจะ craft ของไงเฮ้ยอันนี้ได้อะไร อันนี้ได้เป็นพรมสีส้ม อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นดินหยาบ
ผมเต็มเลย
คือแบบมันจะแบบได้เยอะมากๆโอ้ยมันเยอะโอ้โหแบบมันเยอะจริงๆโอ้ย
อุ้ย
มันขุดกวนตีได้เลยเนี่ยแล้วฟองน้ำมาทำอะไรวะเนี่ยเออเอามาแล้วกัน โอเค
เอาไว้เดินใต้น้ำไงเนี่ยทำไมง่างยังเลย
นี่แค่นี้หรอกแล้วก็ full แบบ ทู full netherite แล้วอ่ะผมวางโต๊ะ craft ไปแล้วกัน อ่ะ
ผมไปหาอะไรขุดเดี๋ยวผมคุ้นกับการขุดอะไรประเภทนี้มากเลย <laughs>
อ้าว ทำไมแร่ netherite มัน craft ก่อไม่ได้อะบอย
มันต้องค้าในโต๊ะไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ
โต๊ะอะไรมันมีโต๊ะพิเศษของมันได้วยเหรอ
มันต้องใช้ชุดเพชรด้วย
อ๋อมันต้องใช้ชุดเพชรอ๋อโอเคอ๋อเออจำไม่แล้วโอเคผิดเองเลย <laughs> แล้วถ้าเราขุดโต๊ะ craft จะได้อะไรกัน
มึงจะไม่มีโต๊ะคราฟมันเลย
เออโอ้โหขุดโต๊ะ craft ได้หัวซอมบี้ ประเด็นคือกูไม่มีโต๊ะ
โอเค
craft ใช้แล้วมึงช่วยกูหาของด้วยมึงช่วยกูหาโต๊ะ craft ไปนะอ่ะต้น birch บ้าง ต้น birch ได้เป็นเห็ดโอเควันนี้เอาบ้านเห็ดกับบ้าน netherite ไปเลย
กูได้เอ็นวิวด้วย
อันนี้ได้เป็นบล็อกกระดูกอ๋อโอเคเพราะว่าคลิปที่แล้วเราก็สู้กับกระดูกไป
เราจะหาไม้แล้วนะ
นั่นแหละประเด็นเออบอยแล้วฆ่า monster มาได้มัน drop ไหม
ไม่รู้ไม่ได้ลองฆ่าเพราะไม่รู้จะฆ่ามันยังไง
เอานี่ตีนี่ไง monster อ่ะลองฆ่าดูปึ๊บถ้ามันระเบิดกูว่าแรก netherite นั่นไง drop เพียบ ใบไม้ drop ด้วยอ๋อขุดหินได้ใบไม้เข้าใจแล้วโอ๊ย
โอ้โห
โอ๊ยอย่า โอ๊ยมันไม่ตายสักทีเลือด20มันเยอะจังวะเนี่ยคือประเด็นคือตายของตกนะระวังว้ายอย่าของตกของตกชิบหายแล้วลืมมาของไม่ตกเดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย เหรอเนี่ย
โอเคปรับขอไปตกก่อนโอเคเรียบร้อยปรับขอไปตกแล้วโอ้โหเกือบไปแล้ว เออถ้าเราวางบล็อกกระดูกเออนี่ไงไม้
อ๋อนี่
แล้วมึงไปเอาทรายมาจากไหน
ก็ไอ้บล็อกไอ้นี่ไงที่มัน drop เมื่อกี้กูลองขุดดู
โอเคโอเคแป๊บนึงเดี๋ยวผมคาบโต๊ะคาบก่อนโอ้ย
ขอบคุณกู
มึงพากูมาที่ไหนเนี่ย
กูเดี๋ยวนี้ขอบคุณกูขอบคุณกูรู
โอ้ยโอเคตรงนี้มีดอกทานตะวันเอ้ยไม่ใช่ดอกทานตะวันดอกกุหลาบ <laughs> ใช่วะ ดอกอะไรวะว้ายอะไรเนี่ยอุ้ยชอบเสียงวางบล็อกโครงกระดูกว่ะไปเราจะไปขุดดอกอันนี้กันสีแดงๆอ่ะเขาเรียกว่าดอกอะไรวะบอย
ดอกไม้
<laughs> มึงก็จำไม่ได้เหมือนกูใช่ไหมไอ้ดอกเนี่ยมันคือดอกอะไร <laughs> ดอกกุหลาบมั้ง
<laughs> ดอกไม้ไงว้ายระเบิด
อันนี้ขุดได้เป็น hopper โอเคไม่จำเป็นสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ก็คืออ๋อเออกูลืมมึงให้ไม้กูมากูก็ craft ไอ้นั่นได้แล้วสิ pickaxe อ่ะเออจะได้ไปลงถ้ำสักทีกูก็ลืมมึงก็ไปบอกกูล่ะเอออะไรล่ะ
เอ้าก็ให้ไปแล้วนึกว่า <coughs>
อะไรอะไรมึงก็ไม่รู้เหมือนกันแดงหูปากไปเลยเอาไปนี่
ไม่นึก
drop แล้ว
ว่าจะรู้อยู่แล้วว่าจะทำอะไร
มาเอาอยู่นี่เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
อ่ะนี่เอาไป โอเคอ่ะลงถ้ำเลยเราลองไปขุดหินกันลง
บอกอันนี้มันเอาอาหารไปไหนวะมึงเอาไปแล้วอะ
เอาโอ้ยจริงๆเราเนี่ย ชาตินี้จะได้บ้านไหมครับเนี่ยทุกคน
ลง ไปข้างล่างขุดอะไรได้วะนอกจากหิน
ก็ลองไปขุดหินไงว่ามันจะได้อะไรบ้างอย่างหินอันนี้ได้เป็นโอ้ อันนี้เป็นแบบสำเร็จรูปเลยโอเคแล้วถ้าเป็นหินอย่างที่ผมบอกอันนี้ก็คือแคมป์ไฟสีฟ้าผมถือแล้วจะได้สว่าง ผมชอบแคมป์ไฟวิญญาณมากดิเพราะว่ามันเป็นสีฟ้านั่นแหละชอบแค่นี้แหละ
ที่บล็อกบล็อกบล็อกตะพิกติกดื้อ
โอ้ยนี่มีกล่องแล้วโอ้ยซอมบี้นี่ชักไม่ไหวละเออนี่ต้องเอานี้ตีมัน เออเออตายสักทีตาย ซอมบี้มันตายได้ไหมเนี่ยกูถามก่อน ขวานกูไอ้ pickaxe มันมี damage ต่อพวกมึงว่าไหมเนี่ยบอย
ไปแล้ว
ฆ่าซอมบี้มันไม่ได้อะไรเลยนะธรรมดาเลย
ฮะ แต่ก็เพราะมันไม่ใช่บล็อกไง
ใช่เขาก็บอกอยู่ว่าเป็นบล็อก <laughs> โอเค
อุ้ยได้ทอง
อุ้ย อะไรอะทองมาจากไหน
ก็จากนี่ไง
แคมป์ไฟเหรอ
ไม่อันนี้
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยอ้าย
ไอ้ทีม
<laughs> โอ้
บางครั้ง
ย
เพื่อนเราก็ความรู้สึกช้าบ้างเลยทำไม
<laughs> จ้าจ้าอ๋อคุณได้ใจไอเห็ดสีแดงอ๋อในนรกโอเคแล้วแคมป์ไฟได้อะไร
เออ
โอ้โหคือบางทีแม่งคนทำมันก็แบบโอ้ยมึงจะทำ drop เยอะไปไหนเนี่ยเกรียนชิบหายเลย
แล้วกล่อง drop ได้แล้ววะ
เออดอกกล่องลองขุดดูดิกล่องได้เป็น
มับ
อันนี้เป็นบล็อก quartz is block
อู้ บล็อกสวยบล็อกสวย
โอ
อุ้ยอันนี้ได้แล้วต่อ
้ ทำไมกูไม่เคยเห็นบล็อกนี้เลยอ่ะมันอัปเดต texture ใหม่เหรอผมอยากลองไปที่แบบมันไกลกว่านี้ที่แบบไม่ใช่แค่เนี้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยได้เรื่อยๆเลยอันนี้ต่อได้เรื่อยๆเลย
อยากออกสำรวจ เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเรา craft ฝานก่อนอ่ะลองดูไอ้บอยนี่ขุดได้อะไร โอ้ยบล็อกสวยอ่ะชอบบล็อกนี้มากเลยอ่ะโอเค
อะไรวะเนี่ย ได้สลับได้สลับได้สลับต่อแล้วไงได้สลับ
อ่ะ slab อันนี้เหรอ
เออ
อ่ะต่อไป อันนี้ได้เป็นขนแกะสีดำแล้วขนแกะดำได้อะไร
เฮ้ยแล้วคนแก่ดำแล้วคนแก่คุณ ยังเลยคุณยัง
ขนแกะดำได้เป็นแผ่นเหล็กโอ้ย
ได้ อันนี้ตอบได้อันนี้คุณอะไรอันนี้คุณอะไร
โอเค อันนี้ได้เป็นโอ้ โหบล็อกนี้น่ากลัวโอเคต่อไปแล้วบล็อกนี้ล่ะ
What the fuck โอ้โหเรื่อยๆกูบอกเลย
อันนี้ได้เป็นผงคอนกรีตสีดำ
เช้า
ผงคอนกรีตได้เป็นกระจกสีเขียวมะนาว แล้วกระจกสีเขียวมะนาวได้เป็นทราย
นี่มัน
ทรายได้เป็น
ผมว่า
soul sand
ตัวแซนได้เป็น
โอเค ได้เป็นไม้ soul sand ได้ไม้ได้อยู่เดี๋ยวผมลองขุดถ่านดูว่าจะได้อะไรอ่ะถ่านได้เป็น slab ทราย อ่ะแล้ว slab ทรายเรียบได้อะไร ได้เป็นแร่ netherite มา
ว้าว ตอนนี้มันทำต่อได้แล้ว
เศษ netherite โอเค
โอ้ยอยากได้อาหารจังเลยอาหารมันต้องหาจากไหนวะ
ก็ข้ามโอ้ยบอย ไอเนี่ยไอไม้ birch อ่ะมันขุดได้เป็นบล็อกเหล็กเว้ยนี่ไง
เยี่ยม
เรา craft ชุดก่อนเหล็กกับไอ้นั่นได้แล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเรา craft แป๊บนึงอ่ะบอยเอาไปนี่อุปกรณ์เหล็กทั้งหมดนี่ปึ๊บปึ๊บแล้วก็พั่ว
ไม่ครับบางทีไม่ครับชุดเหรอ
โอเค ชุดกูกำลัง craft ในแป๊บนึงสิ ต้อง craft มึงด้วยไหมเนี่ย craft เองไม่เป็นหรือไงตัวเนี่ย
ก็คราฟเสร็จก่อนมึงอะ
<laughs> จ้ะจ้ะ อ่ะ
มา
นี่อุปกรณ์เหล็กเรา drop ให้ข้างๆนะ เรียบร้อยครบเซตแล้วเว้ย อ่ะ ประเด็นคือเราสามารถเอาเหล็กไป craft ไอ้นี่ได้อะหม้อปรุงยาใช่ไหมเมื่อกี้แวบๆเนี่ยหม้อปรุงยา
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วเอ้ยหมูเต็มเลยหมู
อ่ะหม้อปรุงยาได้เป็น หม้อปรุงยาได้เป็นแผนที่ต่อไปเมื่อกี้เราขุดได้บล็อกเหล็กใช่ไหมอ่ะบล็อกเหล็กต่อไปได้เป็น บล็อกเหล็กได้เป็นไอ้นี่เสา purple ใช่ป่าวะ
พะเพาอะ
<laughs> อันนี้ได้เป็นปะการังที่ตายแล้วโอเคมันก็จบที่ปะการังที่ตายแล้วแค่นี้แหละเฮ้ยตรงนี้เป็นโซนไอ้นั่นไอ้โซนชื้นถ้าเราขุดใบไม้มันคนละสีมันได้หรือเปล่า
เต่า
อ๋อเหมือนกันเลย ถ้าตรงนี้อ๋อนี่ไงต้นไผ่
เฮ้ยพึ่ง กูว่าเจอกูว่าฆ่าพึ่งอะได้เพชรแน่ๆ
โอเค ไผ่ได้เป็นไอเนี่ยใยเชื้อราสีเลือด
เนี่ยค่ะเราต้องสร้างบ้านใหม่วะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูลองขุดแถวนี้เล่นดูก่อน ลมหายใจมังกรเอาไปทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นบล็อกเค อ่ะอันนี้เป็นโอเค แล้วใบบัวล่ะอ๋ออันนี้เราขุดไปยังวะอ๋อยัง อ่ะโซนนี้ก็จะมีแค่นี้แหละ แต่ที่ผมอยากรู้อีกก็คือเป็นพวกแร่อะแร่เหล็กอะไรเงี้ยแล้วก็แร่เพชรอะมันจะขุดได้อะไรนั่นแหละงั้นเราสร้างบ้านข้างบนนี้ก็ได้บอยก็ขุดดินเลยแล้วก็ เอา craft เป็นบล็อก netherite อะเพราะว่าเราจะ craft เพราะเราจะสร้างบ้านแบบแร่ netherite นั่นแหละขุดดินเลย นั่นแหละหน้าที่ของนายส่วนเราก็จะลองขุดบล็อกที่เราไปได้มาทั้งหมดนี่ที่เราได้มา3แล้วก็นี่อันนึง
มา
ลองขุดไปเรื่อยๆว่าจะได้อะไรกัน อันนี้ปึ๊บ บางทีมันก็ทำ drop เยอะไปจริงแหละนะครับ
อย่างเยอะเลย
นะ <laughs> ตอนแรกผมก็ตกใจอ่ะแล้วมันต่างจากที่กูเล่นเมื่อก่อนตอนไหน
มึงพูดเออเนี่ย
คือผมงงตรงที่ว่ามันต่างที่เราเล่นเมื่อก่อนตรงไหนที่มันอัปเดตมาใหม่โอเคพอกูโดดมาเล่นเท่านั้นแหละกูรู้เรื่องเลย
ไม่ก็ไม่ต่างกัน
<laughs> มันต่างตรงที่แบบมันจะ drop เยอะมากๆเลยอ่ะ
แค่เยอะปะวะ
อันนี้ปะการังที่ตายแล้วโอเคไม่มีประโยชน์ อันนี้น่าจะไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วมั้งของพวกนี้เนี่ย อันนี้เป็นหินหยาบโอเค
อย่างนี้คือ
โอ้โห หินหยาบบอยหินหยาบครับได้ไอ้ขุดได้เตียงแล้วมึงดูประเด็นเตียงแม่งอย่างเยอะโอ้โห
ไม่เป็นไรหรอกคนเรา
เฮ้ย ในเมื่อมันเยอะอย่างงี้ปั๊บ
บางอย่าง
ยา
ของเต็มของเต็มอยู่แล้ว
กูแหลกโอเคงั้นเดี๋ยวผมสร้างบ้านเลยแล้วกันอ่ะผม craft ได้ประมาณนี่ไง3กองกว่าโอเคแล้วนายมีกี่กองล่ะ
สาม
แล้วลองขุด anvil หรือยังน่าจะยังอ่ะ
ยัง
anvil ได้ อันนี้มันเป็นบล็อกในนรกอ่ะหินบาดเซาะแล้วหินบาดเซาะได้เป็นของในนรก
นึกว่าหิน นึกว่าหินบัดซบ
เดี๋ยว อันนี้สีแดงอ่ะอิฐ Nether แดง
โอ้
อันนี้เป็นอะไรอ่ะรากไม้วิปริต รากไม้วิปริตอุ้ยได้สีเขียวได้อยู่ นี่ขนแกะสีส้ม
โหเล่น มันก็จะวนลูปอย่างนี้ไปเลย
ใช่เหรอ อันนี้ได้เป็นรั้วปึ๊บอ่ะบอยไปสร้างบ้านอะไรก็ได้ขอแค่มีบ้านอุ้ย
อุ้ย น้ำผึ้ง
ต้องสร้างบ้านน้ำผึ้งแล้วป่ะบ้าน netherite อะไรโอเคเอาอย่างนี้ดีกว่าเราสร้างบ้านแบบรวมทุกบล็อกไปเลยอะไปวาง <laughs> เดี๋ยวเราช่วยวาง
What? ไม่เข้าใจ
โอเค ทางน้ำหมายถึงว่าแบบวางแบบสร้างบ้านแบบสลับบล็อกไปเรื่อยๆอ่ะนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราสร้างเป็นตรงนี้แล้วกันนี่วางอย่างนี้ปึ๊บอ้าวมันไม่หันกลับอ้าวประเด็นคือต้องขุดโอ้ย ปึ๊บเอ้า
เฮ้ยโอ้วางเป็นปะเนี่ย
<laughs> มันวางไม่โอเคได้สักทีนี่แล้วก็สร้างไปเลยโอเค พื้นเอาเป็น netherite ก็ได้โอ้ยประเด็นคือกูอยู่บนพื้นแล้วกูโดดไม่ได้ได้แล้ว
นี่ผมรวยมาก
ปึ๊บปึ๊บเวลาวางแบบแจ๊บแจ๊บด้วยอ่ะ <laughs> เดี๋ยว แล้วก็ประตูนะครับนี่ประตูกูจะ craft อะไรเยอะปะแค่นี้ก็พอบ้านเราก็ไม่ต้องใหญ่มากหรอกอ่ะหลบไป ลีลาจริงเลยเนี่ยนี่
เสียงนะป๊อก
ใช่ชอบบล็อกโครงกระดูกมากเลย บ้านมึงจะเอาแค่นี้จริงเหรอ
เฮ้ยของเราอ่ะบ้านมันโอ้แม่งดูเฉยๆมากเลย
โอ้ยวางประตูผิดด้าน ของเต็มตัว แล้วก็ยังไงดีอ่ะ ปึ๊บปึ๊บบอยมีกระจกหรือเปล่าอ่ะ หรือทิ้งไปหมดแล้วกระจกอ่ะ
ฮะ กูจะถามกันกระจกนี่คืออะไร
อ้าวไม่ต้องใส่กระจกแล้วกัน
บ้านและกระจกอ่ะมันไม่เฟี้ยวหรอกเว้ย
<laughs> มึงก็ไปหากระจกไว้กูสิไอกระจกสีเขียวไอ้นั่นน่ะ สีเขียวมะนาวอ่ะ
ไม่เอาไม่ชอบสีเขียวมะนาว
โอ้โห ชอบบล็อกน้ำผึ้งมากเลยดูดิโคตรสวยอ่ะ นี่แล้วก็วางบล็อกโครงกระดูกไป
ได้ฟอกบอลได้ฟอกสีฟ้าฟอก
โอเคแล้วก็อย่างนี้โอ้โหบ้านโคตรสวยประเด็นคือโอ้ยเตียงขุดได้แล้ววะเตียงขุดได้ป้ายประเด็นคือผมจะเอาเตียงไปวางในบ้านไง แคมป์ไฟได้เป็นโต๊ะคราฟโต๊ะคราฟอ๋อ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยน้ำผึ้งมันเยอะจังวะเหมือนขี้เกียจสร้างเลย
หัวซอมบี้ อันนี้หัวซอมบี้ได้เป็นใบไม้เรายังไม่ได้ขุดหัวซอมบี้หรือเปล่าอันนี้บีทรูทนี่ไงบีทรูทกินได้ บีทรูทมันคืออะไรนะมันใช่พืชไหม กูจำไม่ได้ถ้าเล่นเอาชีวิตรอดจริงๆอ่ะผมว่าแบบน่าจะจบแบบในคลิปเดียวไว้นะโอเคตอนนี้ผมต้อง
หรอจริง
craft เตาเผาแล้วประเด็นคือหินกูอ๋อนี่ไงบอยกูเห็นแล้วกระจกนี่ไงอยู่ในกล่องอ้าวมึงก็วางแล้วนี่ โอ้โหบ้านแม่งโคตรหรูเลยชิบหายเล็กชิบหาย <laughs> โอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วไหนตบอันนี้ตกแต่งเหรออ่ะ
เออ
เดี๋ยวตกแต่งสักนิดนึงแล้วกันนี่เดี๋ยวผมก็จะวางแบบนี่อย่างนี้ ให้มันดูแบบบ้านเราแบบเท่ โหแต่แบบวางไอ้บล็อกนี้กี่ครั้งก็แบบชอบเสียงวางมันอะมันตึ๊กตึ๊กตึ๊กโอเคกูอยากรู้ว่ามึงจะวางแร่ในเท่าไรตรงนี้ทำแพ้อะไรกูงงอธิบายที
เพื่อให้ปกน่าสนใจ
ขอบคุณ อ่ะปึ๊บปึ๊บอ่ะเรียบร้อย ตรงนี้มันต้องอ๋อมันขึ้นไปอีกนี่หว่ากูวางผิดหรือเปล่าวะเนี่ย กูว่าบ้านเราเริ่มมั่วซั่วแล้ว
ไม่มึงเป็นคนมันมุกโซ่แต่มึงใจนี่แหละ
<laughs> โอเค ปึ๊บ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 
เอ้ยบล็อกไม่สวยเลยนะบล็อกไม่ป๊อกเลยนี่
นี่ อ่ะ โอ้ยโอ้ยไอ้บอยมึงโอ้โหมึงไอ้ชิบหายนี่มึงตั้งใจขุดหรือมึงเผลอเนี่ย
ขุดบล็อกอันนั้นไอ้บล็อกไอ้น้ำผึ้งทีเดียวปลื้ดไปหมดบ้านเลย
โอ้ยมึงได้เลยมึงจะเอาใช่ไหมเอ้ยมึงเอาไปเลย <laughs> มึงจะเอาใช่ไหมฮะ โอ้ยบ้านกูพังมาเลยโอ้กูสร้างตั้งนานเพื่ออะไรเนี่ยโอเคครับก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปที่
บ้านแดงหมดแล้ว
<laughs> โอเคครับก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิป Random Block Drop วันนี้นะครับก็บอกเลยว่าก็สนุกดีนะ ถือว่า drop เยอะดีนะครับ
ครับ
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราสองผมมาเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายบายน้อย
บาย